สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า
อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ขายปลีกในบ้านเราขึ้นมาทำสถิติสูงสุดใหม่นะครับมาปรับราคากันเมื่อช่วงเที่ยงครับล่าสุดขายออกทองคำแท่งอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ทิศทางหลังจากนี้ จะเป็นยังไงไปพูดคุยกันครับสวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิชยุทธ์ค่ะ
นิวไฮอีกแล้วนะครับสำหรับขายออกทองคำแท่งนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงดีต้อง
คือ
follow buy หรือยังครับเนี่ย
ก็ก็ควรจะ follow buy แล้วนะคะ แต่กลยุทธ์ในการลงทุนวันนี้ดิฉันเชื่อว่าวันนี้อาจจะมีการย่อลงมาบ้าง
ครับ
พอย่อเนี่ยให้ให้นักลงทุนเข้าไปซื้อได้เลย
ครับ
ช่วงช่วงที่เหมาะสมในการเข้าน่าจะอยู่ประมาณพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบห้า ถ้าเห็นช่วงนั้นก็เป็นโอกาสจังหวะเหมาะที่เข้าซื้อ
อืม
เพราะว่าโอกาสที่จะได้เห็น new high ภายใน week เนี่ยมี เนื่องจากมันมีการประกาศตัวเลขสองตัวหลักๆ ซึ่งค่อนข้างค่อนข้างสำคัญในตลาดอเมริกานะคะ คือวันอังคารเนี่ยจะมีการเฟดจะมีออกออกมาประกาศเกี่ยวกับมาตรการ
ครับ
คิว อี สอง ว่าที่ออกมาแล้วเป็นยังไง จะมีแนวโน้มที่จะมีการออก คิว อี สาม ไหม อันนั้นเป็นตัวหลักของวันอังคาร ส่วนวันศุกร์เนี่ย กระทรวงการคลังของอเมริกาอาจจะมีคุยถึง ดุลการคลังที่อเมริกามีอยู่ แล้วก็เชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยมันเกือบติดเพดานที่เขาตั้งกันไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเงินไม่พอจะต้องกู้เพิ่ม ก็จะต้องมีการขยายวงเงิน การกู้เพิ่ม อันนี้ก็เป็นสายที่เป็นบวกกับทองคำอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์นี้กลยุทธ์ในการลงทุนย่อเมื่อไหร่ซื้ออะค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ
ยังอย่างอย่างความเสี่ยงที่ที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยโอกาสในการดันราคาทองคำจำได้ว่าคุณพวันเข้าสายกับเราครั้งสุดท้ายเนี่ยบอกเอาไว้ว่ามีโอกาสได้เห็น หนึ่งพันหกร้อย เหรียญด้วยซ้ำไปภายในเดือนมิถุนายนนี้ มันจะเป็นไปได้เร็วกว่าที่คาดไหมครับเนี่ย
ค่ะมีโอกาสค่ะ เอ่อ มีโอกาสนะคะ แต่อาทิตย์นี้ไม่คิดว่าจะเห็นพันหกนะคะ
อาทิตย์นี้ยังนะครับ
คิดว่าน่ายังค่ะน่าจะเห็นสัก
ครับ
พ้นนิวไฮเดิมคือพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอาจจะสูงกว่านั้นสักนิดหน่อย แต่ไม่น่าไม่น่าสูงกว่าพันหกร้อย ยู เอส อะค่ะ
ครับผมโอกาสย่อลงลึกๆก็ไม่น่ามีแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยที่เคยตั้งรับไว้ตรง
ไม่น่ามีค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบ ตรงนั้นนี่ไม่น่าเกิดละ
พันห้าร้อยยี่สิบมีน่าจะเป็น error ถ้านักลงทุนอยากได้แถวนั้นอาจจะไปตั้งทิ้งไว้เฉยๆ
อ่าฮะครับผม
ตั้งทิ้งไว้เผื่อติดเป็นโอกาสที่จะได้บ้าง แต่คิดว่าเออค่อนข้างยาก ถ้าเห็นพันห้าร้อยสามสิบหรือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดถือว่าสวยมากแล้วค่ะ
อืมน่าจะต้องเข้าไปเริ่มซื้อแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ใดๆก็แล้วแต่มันสูงมากแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเห็นนิวไฮไม่ว่าจะเป็นพ้นพันห้าร้อยแปดสิบ
อืม
พันห้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
นักลงทุนอย่าถือให้ขายออกให้หมดอะค่ะ
ทยอยขายได้เลยตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าสิบ
ถูกต้องค่ะ
ขึ้นไปนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะทุกครั้งที่เห็นนิวไฮโอกาสการทิ้งทำกำไรระยะสั้นมีจะมีอีกแล้วอะค่ะ
ได้ครับยังไงช่วงนี้ลงมาซื้อได้เลยแล้วก็ถือรอ
ถูกต้องค่ะ
ไม่เกินหนึ่งเดือนคือภายในสิ้นเดือนนี้คุณพวันคิดว่าน่าจะมีกำไรแน่นอน
ค่ะ ก็น่าจะน่าจะเห็นนะคะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณพวันครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปอีกหนึ่งโอกาสนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบในส่วนของทองคำนะครับบอกว่าหุ้นอาจจะแกว่งตัวไปปวดหัวปวดหัวใจเกินไปนะครับทองคำตอนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งสินทรัพย์ที่คุณพรบอกว่าย่อลงมาซื้อได้เลยนะครับ ฟังแบบนี้น่าปลื้มนะครับส่วนหุ้นล่ะย่อลงมาแล้วเช้าวันนี้ หนึ่งพันห้าสิบ จุดที่เคยเป็นแนวรับสำคัญจริงๆเลย ซื้อได้จริงๆหรือเปล่านะครับวันนี้เริ่มไม่มั่นใจ